ยามเช้ามืดที่ดูเงียบสงบกลับแฝงไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่มองไม่เห็นเสียงเครื่องยนต์หนักของยานเกราะดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอท่ามกลางหมอกบางตามแนวชายแดนแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเปิดเผยว่าการเคลื่อนกำลังในช่วงนี้แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาไม่ใช่เพียงการแสดงแสนยานุภาพหรือการซ้อมรบตามฤดูกาลแต่เป็นการจัดวางกำลังเชิงยุทธศาสตร์ที่มีเป้าหมายชัดเจนทุกหน่วยได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติการด้วยความเงียบและรวดเร็วการสื่อสารถูกจำกัดให้น้อยที่สุดขณะที่ระบบข่าวกรองทำงานตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก ภาพถ่ายจากดาวเทียมเชิงพาณิชย์ที่หลุดออกมาสู่สื่อระหว่างประเทศแสดงให้เห็นการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในรูปแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเส้นทางลำเลียงถูกเลือกอย่างรอบคอบหลีกเลี่ยงพื้นที่พลเรือนและจุดเสี่ยงต่อการถูกตรวจจับผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารวิเคราะห์ว่าการเคลื่อนไหวเช่นนี้ต้องอาศัยการวางแผนล่วงหน้าหลายเดือนและสะท้อนถึงระดับความพร้อมที่สูงมากสัญญาณเหล่านี้ทำให้เมืองสำคัญฝั่งตรงข้ามเริ่มเข้าสู่ภาวะตึงเครียดโดยอัตโนมัติ ภายในเมืองหลวงบรรยากาศไม่ต่างจากพายุที่กำลังก่อตัวอย่างช้าๆอาคารราชการหลายแห่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยรถตำรวจและทหารปรากฏให้เห็นถี่ขึ้นตามแยกสำคัญขณะที่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่ามีการประชุมลับของผู้นำและฝ่ายความมั่นคงอย่างต่อเนื่องตลอดคืนคำถามเดียวที่ทุกคนพยายามหาคำตอบคือสถานการณ์นี้จะหยุดอยู่แค่การกดดันหรือกำลังจะลุกลามไปไกลกว่านั้น ในหมู่ประชาชนความกังวลเริ่มแทรกซึมเข้าสู่ชีวิตประจำวันร้านค้าหลายแห่งมียอดซื้อสินค้าจำเป็นเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติผู้คนจับตาข่าวสารผ่านโทรศัพท์มือถือแทบตลอดเวลาข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์บางกระแสพูดถึงการอพยพบางกระแสกล่าวถึงการเตรียมรับมือเหตุฉุกเฉินแม้ทางการจะพยายามออกมาให้ความมั่นใจแต่ความเงียบในบางคำชี้แจงกลับยิ่งกระตุ้นความหวาดหวั่น นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ชี้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการส่งสัญญาณที่มีน้ำหนักสูงต่อทั้งฝ่ายตรงข้ามและนานาชาติทุกก้าวย่างถูกจับตามองจากมหาอำนาจภายนอกภูมิภาคซึ่งต่างประเมินผลกระทบที่จะตามมาหากเส้นบางๆระหว่างการแสดงกำลังกับการปะทะจริงถูกข้ามไปความเสียหายอาจขยายวงกว้างเกินกว่าที่ใครคาดคิด ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคำถามสำคัญยังคงแขวนอยู่กลางอากาศไม่มีใครรู้ว่าการรุกคืบครั้งนี้จะหยุดลงตรงไหนหรือจะนำไปสู่บทสรุปแบบใดสิ่งเดียวที่แน่นอนคือทุกสายตาในภูมิภาคกำลังจับจ้องไปยังการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปเพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่กำหนดชะตาของทั้งภูมิภาคในเวลาอันใกล้นี้ เมื่อแรงกดดันทางการทหารขยับสูงขึ้น การทูตกลับเดินเข้าสู่ทางตันอย่างชัดเจนแหล่งข่าวยืนยันว่าการติดต่อสื่อสารในระดับผู้นำถูกลดระดับลงอย่างผิดสังเกต ข้อเสนอเจรจาที่เคยถูกหยิบยกขึ้นมาบนโต๊ะกลับเงียบหายราวกับทุกฝ่ายกำลังทดสอบความอดทนของกันและกันเสียงเตือนจากนักการทูตอาวุโสถูกกลบด้วยความกังวลด้านความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ภายในห้องประชุมลับการประเมินสถานการณ์ถูกปรับแทบทุกชั่วโมงแผนสำรองถูกเปิดอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะไม่มีใครมั่นใจว่าค่ำคืนนี้จะจบลงอย่างสงบ สัญญาณจากภาคสนามบ่งชี้ว่าแรงกดดันไม่ได้หยุดอยู่แค่การเคลื่อนกำลังแต่ขยายไปสู่มิติข่าวสารและจิตวิทยาการปล่อยข้อมูลที่คลุมเครือการเคลื่อนไหวที่จงใจให้ถูกจับตามองและความเงียบในจังหวะสำคัญกลายเป็นอาวุธที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคาดเดาอย่างระแวงเมืองหลวงเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนนี้อย่างชัดเจนมาตรการรักษาความปลอดภัยถูกยกระดับอย่างเงียบๆเส้นทางเข้าออกสำคัญถูกควบคุมเข้มขึ้นแม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่บรรยากาศกลับบอกทุกอย่าง ในเวลาเดียวกันเสียงจากมหาอำนาจนอกภูมิภาคเริ่มดังขึ้นอย่างระมัดระวังถ้อยแถลงที่เลือกใช้คำอย่างพิถีพิถันสะท้อนความกังวลต่อเสถียรภาพโดยรวมการส่งสัญญาณให้ทุกฝ่ายยับยั้งชั่งใจเกิดขึ้นพร้อมกับการจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะใครๆต่างรู้ดีว่าหากเกิดความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยผลกระทบอาจลุกลามเกินกว่าที่จะควบคุมได้ความสมดุลที่เปราะบางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกทดสอบในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภายในประเทศเสียงสะท้อนจากประชาชนเริ่มแตกเป็นสองทางบางส่วนเรียกร้องให้ผู้นำยืนหยัดปกป้องศักดิ์ศรีและความมั่นคงขณะที่อีกฝ่ายหวังให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่อาจนำไปสู่ความสูญเสียความเห็นเหล่านี้ไหลเวียนอย่างร้อนแรงในสื่อสังคมออนไลน์สร้างแรงกดดันทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นทุกขณะการตัดสินใจใดๆในชั่วโมงนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องยุทธศาสตร์แต่เกี่ยวพันถึงความเชื่อมั่นของประชาชนทั้งประเทศ นักวิเคราะห์เตือนว่าจุดศูนย์กลางอำนาจกำลังเผชิญบททดสอบครั้งสำคัญการแสดงความแข็งแกร่งอาจช่วยยับยั้งฝ่ายตรงข้ามแต่ก็เสี่ยงต่อการจุดชนวนความขัดแย้งในทางกลับกันการถอยอาจช่วยลดแรงตึงเครียดแต่ก็อาจถูกตีความว่าเป็นความอ่อนแอทุกทางเลือกล้วนมีต้นทุนที่ต้องจ่ายและเวลาที่เหลือให้ตัดสินใจกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว ขณะที่เข็มนาฬิกาเดินต่อไปความเงียบกลับยิ่งดังขึ้นในเชิงสัญลักษณ์ไม่มีใครกล้าคาดเดาว่าก้าวถัดไปจะเป็นการเปิดประตูสู่การเจรจาหรือการข้ามเส้นที่ไม่อาจย้อนกลับได้สิ่งเดียวที่ชัดเจนคือทั้งภูมิภาคกำลังยืนอยู่บนขอบของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และโลกกำลังเฝ้ามองว่าใครจะเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของค่ำคืนนี้และวันต่อๆไป